ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่บนขบวนรถไฟขบวน A นะครับที่จะไปคุสโกไปจากคุสโกจากคุสโกฮัลโหลฮัล,ลโหลฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับแต่ละคนจะมีที่นั่งนะเก้าอี้นั่งแบบ4คนนะครับหันหน้าเข้าหากันอันนี้ก็คือที่ไว้กระเป๋า อาาีอาหารเชา้าอาหารเช้ากาแฟกาแฟครับกาแฟคุณบอกอาหารเช้ากาแฟครับเช้าไปอย่างไรเนี่ยลงเข้าในล็อกมั้ยีไหมดูาาช่องเด็กพวกเราอ่ะเข้าไปที่ช่องพวกเราอ่ะไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียที่เห็นแล้วคเร็ว <c oughs> เดี๋ยวเสียที่เดี๋ยวเสียมาเสียที่คืออะไรเข้าไปนะมีแจกค็อฟกีด้วยอาหารเช้าครับอาหารเช้าขอบบคคุณมากรัเดี๋ยวหยิบก่อน pueblo, oh, la... esperamos que disfruten de esta hora y treinta minutos de viaje, rodeados de paisajes majestuosos con montañas y ríos, recorriendo la distancia de sesenta y tres kilómetros o treinta y nueve millas. Los invitamos a escuchar con atención los procedimientos de seguridad. Encontrarán cuatro ventanas de emergencia debidamente señalizadas y solo deberán ser abiertas en caso de emergencia. Para evitar accidentes, por favor no saquen las manos por las ventanas. Son dos puertas de salida y las podrán encontrar en la parte delantera y posterior. นี่ข้างทางที่รถไฟวิ่งผ่านนะครับอะไรงบรดกกล้อที่สำคัญที่จะมาเพิ่มพลังคุณอาจจะได้พลังจากที่นี่ไม่ต้องไปพาเขาุ้มเลย ไปเดี๋ยวเตินตามไปเด้ลังไม่หเขาไม่แน่นะมเดี๋ยวผมไปทำพิธีให้จูบและขากสามครั้งพร้อกับจุกปากพีหนึ่งหาย Los pasajeros, su atención por favor. Debido a las condiciones geográficas de los valles interandinos, este tren se moviliza a estándares de velocidad permitidos, llegando a desarrollar velocidades que varían entre los 30 y 45 kilómetros por hora. Gracias por su atención. Gracias. มวกสวยเสื้อสวยงามแต่ๆาแตกๆครับคนก็สวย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 ไปหมดเ้ยแล้วพวกปอเข้าไปขึ้นขบวนนั้นเราจะรู้ไม่ได้ใช่ไหม